สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอว่าบ้าเกมนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง DLC ของเกม Cities Skyline นะคะ ช่วงนี้เขาลดราคาอยู่พอดีเนาะ ก็เลยจะมาทำคลิปพูดถึงตัว DLC หน่อยดีกว่า ชอบมีคำถามกันนะคะ ในกลุ่มว่าแบบว่าซื้อ DLC อะไรดี จริงๆแล้วมันแนะนำยากมากเลยทุกคน เพราะว่าทางนี้ก็เลือกไม่ได้ก็เลยซื้อ DLC หลักๆเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรมากกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวว่าจะมาให้ดูก่อนว่าอย่างที่มีสีฟ้าๆนะคะ ก็คืออันที่ว่าซื้อแล้วนะคะ อยู่ในคลังเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ว่ามีความรู้สึกว่าไอ้ตัวที่ว่าซื้อหลักๆลองสังเกตดูนะ ก็จะเป็นตัวที่ราคาแบบเอ่อไม่ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นเอ่อ Train Station เดี๋ยวอันนี้ก่อน Sunset Harbor นะคะ ที่เป็น DLC หลักที่ล่าสุดเลย อันเนี้ยค่อนข้างราคาสูง ซื้อตอนนี้คุ้มมากแนะนำสุดๆเลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงแนะนำ คือ Sunset Harbor เนี่ย มันจะมีเป็นตัวบำบัดน้ำเสียทุกคนที่มันราคาถูกเอาไปบำบัดน้ำเสีย คือมันจะเป็นอยู่บนดินแทน มันไม่ได้ปล่อยลงน้ำอ่ะ มันจะทำให้แบบว่ามีมลมลพิษบนดินแทน แต่ว่าอีพวกโรงงานมันมีมลพิษอยู่แล้ว ก็เอาไปไว้กับโรงงานอะไรเงี้ยมันจะราคาถูกแล้วขึ้นมาไวมากกว่าไอตัวที่เป็นเอ่อ Green City นะคะ Green City มันจะมีแบบปล่อยน้ำไม่ไม่เสีย ปล่อยน้ำไม่เสียลงมาในน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อันเนี้ยมันเป็นที่แบบตกปลาเงี้ย มันเลยแบบไม่ให้มีน้ำเสียในน้ำนะคะ อันนี้ก็แนะนำ ส่วนตัวต่อมานะคะ อันนี้เป็น campus campus เนี่ยจะเป็นมหาลัยนะคะ เราสามารถที่จะสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมาได้โดยการค่อยๆวาง ทีละอันเลย วางไปแบบว่า เอ่อ ตรงนี้เป็นคณะนี้ ตรงนี้เป็นคณะนี้เด้อ คณะนั้นอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็นการหาเงินเพิ่มได้อีกทางนึง หรือจริงๆก็ ก็อาจจะแบบว่ามีปัญหาทำให้มีปัญหานิดนึงเหมือนกัน อย่างเช่นว่าแบบว่าอีมหาลัยปกติทั่วไปเนี่ย ก็จะไม่มีคนเข้า หรืออันนี้ก็จะไม่มีคนเข้าอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือต้องค่อยๆเล่นไปนะคะ ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ เพราะว่าไอตัวมหาลัยวะเนี่ยก็จะค่อยๆวางว่าจะเป็นตึกคณะนั้น อันนี้เป็นหอพักอะไรสนุกดีก็แล้วแต่ว่าแบบ ชอบเล่นไหมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดราคานี้ซื้อเก็บไว้ก็โอเคนะคะ ส่วน DLC ตัวต่อมานะคะ เป็นอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเพลงนะคะ ที่มันขึ้นว่า Radio เป็นเพลง อันนี้มันมาพร้อมกับที่ว่าซื้อคีย์ของตัวเกมหลักมาด้วย ก็เลยแบบซื้อ แต่ถ้าจริงๆคงไม่ซื้อเหมือนมันแถมมา อ่ะ อันนี้แนะนำมากๆนะคะ Industry นะคะ ก็คือเป็นอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ว่าแนะนำมากๆคือควรมีมากๆเลย เพราะว่าคือมันจะได้กำไรจากการทำอุตสาหกรรม แล้วมันก็เหมือนมีอะไรให้เล่นหลงเข้าไปอยู่ใน Cities Skyline ไปอีกโลกหนึ่งเลยสำหรับเอ่อ DLC นี้นะคะ ซึ่งซึ่งว่าชอบมากๆเลยอะมีความรู้สึกว่าแบบ เออชอบฉันชอบที่จะมานั่งสร้างอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วมันก็ได้เงินมากขึ้นก็รวยมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเป็นโกดังเก็บของเพิ่มขึ้นมา มันทำให้เราเอาของที่เราผลิตได้จากพื้นที่สีเหลืองธรรมดาไปใส่ไว้ในโกดังได้ด้วย มันก็จะทำให้แบบไม่มีปัญหาในเรื่องของสินค้าไม่พอขายหรือว่าสินค้าล้นตลาดอะไรอย่างเงี้ยว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยโกดังนี้จำเป็นนะอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนแบบอีพวกยิบย่อยใดๆอะไรประมาณนี้ก็สนุกทุกคนแล้วพอมันทำโรงงานใหญ่ๆได้แล้วแบบต้องเอาทุกอย่างมาส่งเออเนี้ยเป็นโรงงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันดีมันดูแบบดูเออมันดูสมจริงนะคะเออแล้วก็จะได้เป็นพวกท่าอากาศยานที่แบบส่งสินค้ามาเพิ่มด้วยนะคะเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะ happy มากแต่ถ้าเกิดอาจจะเล่นยากนิดนึงในช่วงแรกนะแต่ถ้ารู้เรื่องแล้วเนี่ยมันจะสนุกมากเลยนะคะอันนี้ว่าแนะนำมากๆเลย คุ้มคุ้มลดราคาขนาดนี้ก็คือ คุ้มจัดไปนะคะ ต่อมานะคะ Park Life นะคะ Park Life เนี่ยส่วนตัวเนี่ยจะชอบ เอ่อเพราะความน่ารักของมันที่มันจะเป็นแบบว่าสร้างเองสร้างสวนเดินกระปุกกระปิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเป็นคนที่แบบ จับจดหน่อยๆ <laughs> ที่จะมานั่งเล่นอะไรแบบนี้จะชอบนะคะ แต่ว่าประโยชน์ของ Park Life นะคะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราจะเออเนี่ยชอบอันนี้มากเลยอะคือมันเหมือนกับว่าเราทำเป็นเหมือนเขาใหญ่แล้วก็ให้คนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะได้เงินด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะทำให้แบบ เอ่อเพิ่มเงินในส่วนที่เราทำให้มันเป็นทางเดิน สมมุติว่าจะแบบว่าเอาเงินเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะทำสถานที่ท่องเที่ยวให้มันต้องเดินทะลุอีประตูนี้มาจะได้จ่ายเงินค่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เก็บเงินเพิ่มได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือขี้โกงนั่นเอง แล้วก็มันดูน่ารักเวลาแบบมีคนมาเที่ยวมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เมืองเพิ่มความสุขด้วย เพราะว่ามันเป็นเอ่อเหมือนของตกแต่งอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นอีกอันนึงที่สนุกดีนะคะ แล้วก็แบบ ชอบดูคนมาเที่ยวเยอะๆแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยก็จะเป็นแบบเม็ดเงินด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่แนะนำแต่ว่าไม่ได้แนะนำมากสำหรับทุกคนแบบถ้าถ้าจะเลือกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นอันดับต้นๆแต่ว่าส่วนตัวชอบนะคะ Green City จะบอกว่า Green City เป็น DLC ที่ว่าชอบมากๆ คือซื้อเป็นอันดับแรกในตอนแรกที่แบบว่ายังไม่ได้รู้จักเอ่อตัว Sunset Harbor นะคะ เพราะแค่เขามีเป็นตัว เอ่อของ ไอ้ระบายน้ำเออ ก็ชอบ แต่พอเวลาใช้แล้วเนี่ย Green City คือดีอย่างหนึ่งตรงที่มันจะมีบ้านที่แบบอาคารพึ่งพาตนเองได้อะคือไม่รู้ภาษาอังกฤษในเกมเป็นยังไง แต่ว่าภาษาไทยมันคือบ้านแบบอาคารพึ่งพาตัวเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากๆ มันมันมันสวยแล้วแบบรู้สึกว่ามันสวยมันเหมือนเป็นบ้านมินิมอล มันจะเป็นต้นไม้เป็นตึกที่มีต้นไม้แบบเนี้ย คือส่วนตัวชอบมากๆเลย รู้สึกว่าแบบสวยดีนะคะ แล้วโดยเฉพาะบ้านที่เป็นแบบ เอ่อไม่ไม่ไม่หนาแน่นอย่างเงี้ย บ้านมันสวยมากเลยอะ คือเป็นเป็นความชอบส่วนตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบเนี่ยน้ำเสียที่แบบว่าไม่ได้เอ่อทำมลพิษอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของตกแต่งที่แบบว่ามีความทำให้เป็น เมืองสีเขียวอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีมันจะมีร้านค้านะคะ ที่เป็นร้านค้าออร์แกนิกเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ก็คือแบบเก๋อะเหมือนคล้ายๆกับสร้างโซนออร์แกนิกขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอ่อให้ไปจับจ่ายซื้อของเนี่ย ตึกอันเนี้ยชอบมากเลยอะว่าชอบมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออฉันชอบนะคะ ถ้าคนชอบสายนี้ชอบความแบบ minimal green city อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ควรมีนะคะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นแบบขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าถ้ามันลดราคาก็ก็ของมันต้องมีนะคะทุกคน เออ มันก็จะมีเพิ่มมหาลัยเป็นอีกหน้าตาหนึ่งมาด้วยเนาะ มันจะมีเพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบช่วย เออ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะไฟฟ้าพลังแรงลมนะ อันนี้ก็จะเป็นโรงรีไซเคิลขยะ เออ อันนี้ก็โอเคนะคะ มันก็จะแบบ มีความ green ต่างๆนะคะ เออ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันเพิ่มอะไรนะ พูดงงมากเลย แต่ว่าส่วนตัวก็คือชอบ อันนี้ซื้อเป็นอันแรก ๆ เลย ต่อมานะคะก็คือ Mass Transit Mass Transit ส่วนตัวเฉยๆนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบมันเราไม่ได้แบบสายทำอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่มากมายอะเฉยๆเกี่ยวกับพวกเอ่อระบบ ขนส่งที่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอะโมโนเรลใช่ปะเออเพราะมันไม่ค่อยได้เงินน่ะเรารู้สึกว่าเราใช้แค่รถไฟฟ้าใต้ดินก็พอแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าที่ซื้อเนี่ยก็เพราะว่า เอากระเช้าค่ะ เอากระเช้าอย่างเดียวเลยอะที่แบบที่ใช้ของ Mass Transit ก็คือซื้อเพราะเอากระเช้าที่แบบแบบเนี้ยเออเนี่ยกระเช้าเพื่อเพราะว่าเราจะทำเป็นเหมือนเราจะให้นั่งกระเช้าไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรประมาณนั้นน่ะ ก็เลยซื้ออันนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่จริตของคนจริงๆนะว่าแบบอยากซื้ออะไรแต่คนอื่นเขาก็จะแบบเอ้ยมันมีถนนเพิ่มเข้ามานะเธอมันมีเอ่อ มีแบบหลายอย่างมีโมโนเรลผสมรถไฟอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้อ้อแล้วก็มีเรือด้วยค่ะเรือโดยสารจริงๆคือถ้าเราบังคับให้เขามาใช้เรือคนมันก็ใช้แต่ถ้าเรามีรถไฟฟ้าใต้ดินทั่วถึงคนมันก็ไม่ค่อยใช้เรือทุกคนเออมันแล้วแต่เราสร้างด้วยนะคะมีโมโนเรลที่แบบถ้าไม่มีอะไรเลยมันก็มาแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันมีรถไฟฟ้าใต้ดินมันไม่มาแล้วอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็ต้องดูนะคะว่าชอบไหมเนาะอืมแต่ส่วนตัวที่ซื้อเลยจริงๆก็คือซื้อเพราะ อยากได้กระเช้า กระเช้าอะนั่งกระเช้าแค่นั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็น natural dis เอ่อ aster ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ก็คือภัยพิบัตินั่นเอง อันนี้คือหลายๆคนก็จะแบบว่า เฮ้ย ไม่ต้องซื้อก็ได้ ไม่เอา ฉันไม่เอา ประมาณนั้น แต่ว่าภัยพิบัติที่ว่าซื้อก็เพราะว่าว่าอยากได้เฮลิคอปเตอร์ที่แบบเอ่อดับไฟไหม้นะคะ แต่ว่าเอาตรงๆนะก่อนหน้าที่จะซื้ออันเนี้ยไฟไม่ค่อยไหม้นะ แต่ว่าพอซื้อมาแล้วไฟไหม้บ่อยมากงง ไฟไหม้อีกแล้วเดี๋ยวก็ไหม้อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่ก็คืออันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะสนุกที่มีอุกกาบาตลงมาอะไรเงี้ยแต่เวลาว่าซื้ออันนี้มาว่าปิดภัยพิบัติสุ่มนะว่าไม่ไม่อยากแก้ปัญหาอยากสร้างเมืองสวยๆเพราะว่าเวลามันเละมันเละจริงๆอะเคยเล่นแล้วแบบ เหนื่อยใจเหนื่อยใจมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากได้จริงๆก็คือ เฮลิคอปเตอร์มันจะมีเฮลิคอปเตอร์ของ หมอตำรวจแล้วก็ดับเพลิงนะคะ เพิ่มมา อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะว่าชอบไหมนะจ๊ะ ต่อมานะคะก็คือ Snowfall ค่ะ Snowfall เนี่ยเป็นแมปหิมะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่าการเล่นแมปหิมะปวดหัวมันเป็นสีขาวมันแบบว่า โอ้ยไม่ไหวขาวไม่ไหวปวดหัวมาก ก็รู้สึกว่าแบบเฉยๆแต่ก็ ก็ก็ก็โอเค แต่ที่ซื้อมาเพราะต้องการรถรางเท่านั้นค่ะรถรางเราอยากรู้ว่าเออรถรางมันมันเป็นมันเป็นยังไงสร้างแล้วจะเป็นยังไงก็เลยซื้อมานะคะ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นเอ่อความเป็นหิมะเลยใช้แต่รถรางที่เอามาใช้เป็นบางแมปที่เล่นเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งท้ายๆที่ซื้อนะคะ ก็ได้รถรางมาแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน ถ้าอยากประหยัดก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่อ้อแล้วก็จะมีเพิ่มระบบน้ำร้อนมาด้วยนะคะสำหรับ เเมืองหิมะเนาะมันก็คือเป็นท่อน้ำที่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบสีส้มนะคะ สร้างเพื่อที่จะแบบว่าเออคนมันหนาวอะมีหิมะตกประมาณนั้น ต่อมานะคะเป็น DLC After Dark นะคะ อันเนี้ยก็คือเป็น DLC สำหรับคนที่แบบว่าชอบท่องเที่ยว ไม่ใช่สิ ชอบให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองอะไรเงี้ย มันจะมีโซนร้านอาหาร แล้วก็โซนพวกรีสอร์ทอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาทุกคน อันนี้นะคะก็จะมีแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย เพิ่มขึ้นมาแบบ เยอะแยะไปหมดเลยแบบเมืองกลางคืน แต่ว่าส่วนตัวทำยังไงคะ ส่วนตัวไม่เปิดโหมดกลางคืน <laughs> ขี้เกียจเล่นตอนเนี้ยแล้วมันปวดตา แต่ว่าคือถ้าสมมติจะเอาให้สวยงามก็คือเปิดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดโหมดนี้ก็จะได้เห็นว่าบ้านบ้านเมืองมีความแบบเปิดไฟใดๆนะคะ ก็จะมีโซน สถานที่ท่องเที่ยวกลางคืน เอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวนั่นแหละมาเป็นโซนเขาเรียกอะไรอะเป็นโซนแบบ อะที่พักผ่อนอันนี้ย่านบันเทิงอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาเป็นโซนๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จะชอบเลยนะคะ แต่ส่วนตัวก็ก็โอเคนะ ก็ชอบเพราะมีความรู้สึกว่าชอบโซนแบบนั้นชอบทำโซนท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็เป็นอันแรกๆเหมือนกันที่ซื้อนะคะ แล้วก็ หมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นหลักๆนะคะ คิดว่าหมดแล้วนะ คิดว่าตัวเองน่าจะพยายามซื้ออะไรที่เป็นหลักๆหมดแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะมีเป็น content creator ที่แบบอยากได้อยู่นะคะ อย่างอันเนี้ยจะเป็นการสร้างสะพานเนาะ แล้วก็จะมีแบบทางเดินริมน้ำสวยๆ อันเนี้ยคิดแล้วคิดอีกแต่เราไม่ได้ชอบสะพานไม่ต้องขนาดนั้นนะเอาแบบที่มันมีอยู่ก็ได้ข้ามไป อันนี้เป็นเรดิโอก็คือเพลงนะคะ ถ้าเป็นเรดิโอว่าจะข้ามเลย ทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เลยจะไปหาดูกันโดยการเข้าไปที่ City Skyline Wiki นะคะ แล้วก็กดไปเลย มันจะมีบอกทุกอันเลยค่ะว่า เอ่อ DLC นี้ซื้อมาแล้วเป็นยังไงนะ ก็คืออย่างเช่นสมมติว่าเราอยากรู้ว่า After Dark ซื้อแล้วได้อะไร แล้วกด After Dark ตรงนี้ พอเรากดเสร็จปุ๊บ มันจะมีรูปบอกเลยค่ะว่าถ้าเราซื้อ After Dark นะ สิ่งที่มันจะมีแล้วแตกต่างจากอันอื่นก็คือสิ่งนี้ค่ะ Bus Station ค่ะ เป็นท่าเรือส่งสินค้านะคะ แล้วก็จะเป็น airport แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคุก แล้วก็จะมีแท็กซี่ แล้วก็จะมีที่ จอดแท็กซี่นะคะ แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นคาสิโน มีสนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็มีเป็นโรงแรมที่เที่ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ อ๋อ โอเค ที่ซื้ออ่ะ พอชอบอะไรแบบเนี้ย ที่ซื้อ After Dark รู้สึกว่าคุ้ม After Dark คุ้ม มันเป็นสถานที่นู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนถนนนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเฉยๆเนอะนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะ สามารถทุกคนสามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วไม่ต้องถามใครก็ได้ว่าว่าฉันซื้อแล้วได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่อีกอันที่คุ้มอีกอันหนึ่งก็คือ Industry นะคะ ได้ของเยอะมากทุกคนดู นี่มันจะมีเป็นพวกแบบ เอ่อ ไปรษณีย์เป็นศูนย์คัดแยกใหญ่เออมีไปรษณีย์ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกโรงงานที่แบบอุตสาหกรรมใหญ่โตนะคะ นี่สิ่งที่บอกว่าสิ่งที่มันจำเป็นมากๆเลยนะ ก็คือ warehouse อันนี้คือที่บอกไปตอนแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะสร้างของแล้วเอามาเก็บไว้ เออ มันจะลดปัญหาการแบบไม่มีของหรือการแบบอะไรเงี้ย เวลาสร้างเสร็จมันจะไปเก็บไว้เก็บไว้ แล้วเวลาจะใช้มันก็จะเอาจากไอเนี้ยไป ไม่ต้องมาแบบสร้างเสร็จแล้วไม่ได้ไปสักทีจนของล้นอะไรประมาณนั้นนะคะ เวลาเราสร้างแบบพื้นที่เยอะเกินหรือน้อยเกินอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกแบบอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ก็รู้สึกว่าเออภาคเนี้ยคุ้มจัดเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่เก็บค่าทางด่วนนะคะ อืม แล้วก็ Green City เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะมีเป็นพวกอันนี้ด้วยปะนี่นี่มีมหาลัยเพิ่มมา มีลานโยคะ มีสถานที่แบบว่า เออสระว่ายน้ำชุมชนจ้า แล้วก็มีแบบอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะ เนาะ ก็สามารถมาดูได้นะคะ ในนี้นั่นเองค่ะทุกคน ทุกคนสามารถมาดูได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของไอตัว Content Creator มันอาจจะไม่ได้มีในนี้ป่ะฮะ ทุกคนเจอแล้ว Content Creator อยู่ตรงนี้ค่ะ Downloadable Content นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่า เอ่อ มันเป็นยังไง อย่างเช่นสมมติว่าเป็น High Tech Building นะคะ กดที่ไอคอนนี่ มันก็จะมีพวกนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราซื้อ High Tech Building นะคะ หรือว่า เอ่อ เมื่อกี้อะไรนะ Modern City Center Modern City Center นะคะ นี่ก็จะมีบอกเลยว่าบ้านจะมี โอ้โห เล็กจัด อ๋อ นี่ไง ก็จะมีบ้านแบบไหนบ้างนะคะ ก็ละเอียดทีเดียวนะคะ สำหรับที่มีบอกนะคะ อีกอันนึงที่สนุกก็คือ achievement นะคะ นี่มันก็จะมีบอกด้วยว่า achievement เนี่ยที่จะต้องทำก็คือทำอะไรบ้างถึงจะได้นะคะ ตรงนี้ก็คือแอบเข้ามาดูบ่อยๆเหมือนกัน เพราะว่ากำลังสะสม achievement อยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบ อ่ะ อันไหนมันง่ายๆ ก็จะได้แบบมาทำก่อนเลย ให้มันแบบได้เร็วๆอะไรประมาณนั้นนะคะ เออก็สามารถที่จะมาดูได้ใน City Skyline Wiki ค่ะ นอกนั้นนะคะ มันก็จะมีเป็นรายละเอียดหลายๆอย่างเลยที่เราจะอยากรู้ ก็แบบว่า ตัว transportation อันนี้ก็คือระบบขนส่ง มีอะไรบ้างหรออะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอกว่ามันคืออะไร สิ่งนี้คืออะไรนั่นนี่โน่นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกด้วยว่าสิ่งนี้น้องอยู่ใน After Dark หรือว่าจะเป็นแบบสิ่งนี้น้องอยู่ใน Mass Transit เนี่ยเหมือนที่แบบว่านี่ต้องการสิ่งนี้ก็เลยต้องไปซื้อ Mass Transit เอ่อต้องการถนนหน้าตาอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะไปซื้อประมาณนั้นนะคะ คือเป็นวิกิที่ดีมากนะคะของเกม City Skyline นะคะ อยากรู้อะไรก็ลองมานั่งจิ้มๆอ่านดูนะคะ ก็จะได้รู้อะไรมากขึ้นนะคะ ที่อยากได้ High Tech Building จริงๆคอนเสิร์ตก็อยากได้นะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตมันจะมีเป็นลานคอนเสิร์ต เรารู้สึกว่ามันน่ารักดีอะเวลาแบบมีคอนเสิร์ต อุ้ยอันนี้อลังการนะอันนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวใดๆด้วยนะคะ หกสิบสี่ โอเค High Tech Building เอา แล้วก็ยุโรป อุ้ยบ้านน่ารักเนาะ เอ้ยบ้านน่ารักอยู่ กระปุกกระปิกได้ มันน่ารักแต่ว่ามันดูไม่ค่อยได้อะไรเลยอะเงินสี่สิบกว่าบาทแล้วก็คิดนะ <laughs> เออสี่สิบเก้านะคะ แล้วก็ art อันนี้เพิ่มอะไรมาคะหกสิบสี่หกสิบสี่น่าจะเพิ่มเยอะอยู่เพราะว่าออยรำคาญไลฟ์จังเลย เพราะว่ามันดูแบบมีอะไรอะอ๋อมีตึกไอ้พวกของพิเศษนะคะ เพิ่มขึ้นมาในราคา หกสิบหรอหกสิบสี่หรอจำเป็นต้องซื้อไหมอ่ะเดี๋ยวไปดู Modern Japan สักนิดหนึ่ง คนเขาชอบโหลดกันเหรอ Modern Japan มีอะไรใน Modern Japan คะอ๋อ จะมีร้านญี่ปุ่นขึ้นมาอย่างนี้เหรอ เออ สรุปคือจะมาทำรีวิว DLC หรือว่าจะมา <laughs> งงๆ เฮ้ย ความ ความ อุ้ย อันนี้สวย โอ้ อยากได้เพราะอันนี้เลยอะสี่สิบเก้า น่ารักอะหยิบใส่รถเข็นเฮ้ย อีกสี่ชั่วโมง เดี๋ยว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 เจ๊หยิบใส่รถเข็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอหยิบใส่รถเข็นก่อนนะคะสี่สิบเก้าขอคิดก่อนนะคะ อุ้ยแล้วก็อยากได้ไอตัว ตัวที่เป็น เขาเรียกอะไร เมื่อกี้เนี่ย ไฮเทค ไฮเทคเออ หยิบใส่รถเข็น ไฮเทคก็อยากได้อะแล้วก็คอนเสิร์ต เออ เมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะ หยิบใส่รถเข็นก่อนจ้ะ แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตอีกอันหนึ่งที่สนใจนะคะ จริงๆอ่ะซื้อได้ทุกอันแหละ ส่วนตัวรู้สึกอย่างนั้นนะ ซื้อได้ทุกอันเลย แต่ว่าแบบเพลงไม่ต้องเอา ตอนที่ลดเนี่ย เป็นนาทีทองมากเลยอ่ะทุกคน เอ่อไหนอะคอนเสิร์ต นี่นี่นี่คอนเสิร์ต มันจะมีร้านคอนเสิร์ต โอ้โหคอนเสิร์ตแพงเหมือนกันนะแปดสิบสี่ นี่ขนาดลดแล้วยังบ่น เออ ไหนดูซิ นี่ค่ะ มันจะมีลานคอนเสิร์ตเนี่ยน่ารัก คนก็จะมาดูคอนเสิร์ต เราจะเก็บเงินแบบ เออ ไปไง ใส่เสื้อสีเหมือนกีฬาสีมาดูคอนเสิร์ต ทุกคนมันก็แค่คอนเสิร์ตนั่นแหละ แต่ว่าแบบมันจะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวว่าแบบว่า อ่า ลิซ่าแบ็คพิงจะมาเล่นที่เมืองเราอะไรประมาณนี้ <laughs> เออ แล้วคนก็มายืนรอกันอย่างเงี้ยนะ อืม น่าสนใจ แต่ว่าราคาสูงจัง ราคาสูงเกินที่แบบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเพื่อที่จะมีคอนเสิร์ตเนาะ เพิ่มมาประมาณสามอันได้มั้งรู้สึก นะ ก็จะมีแบบนะ อันนี้คิดก่อนนะคะ คิดก่อน คิดก่อน อุ้ยตอนนี้เราสามารถที่จะซื้อชุดรวม ยี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ ก็คือ อีกแปดร้อยเท่านั้นเองเหรอ ก็ครบแล้วเหรอ ไม่เอาอะ เราไม่เอาเพลงทุกคน เฮ้ย มันมีคอนเทนต์แบบชุดรวมด้วยอะ มี Art Deco High Tech Euro University Modern เอ๊ะ University นั่นมันเพิ่มอะไรอะ อยู่ในรถเข็น อุ้ย มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้สามอันพอดีเลยอะ ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เฮ้ย น่าสนใจ สองร้อยหกสิบเอ็ด หยิบสารถเข็น โอเค คิดว่าเอาแหละ เพราะว่ามันดูเหมือนลดไป เหมือนได้ฟรีอันนึงนะ รู้สึก เนอะ ใช้ได้อยู่ มา เฮ้ย ทุกคน Planet Zoo <laughs> อยากได้ อยากได้ Planet Zoo มานานแล้วว่า ยังไม่ลดสักที เดี๋ยวเราลดก่อน อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะซื้ออันนี้แหละ เพราะเราคิดไว้แล้วว่าเราก็อยากได้ Art Deco นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ High Tech อยากได้ แล้วก็ เออ อยากได้สามอันน่ะ แต่ว่าหมดนี่มันสองร้อยหกสิบเอ็ด เอาก็ได้ หักเงินไวแท้ ซื้อค่ะ เรียบร้อย เรียบน้อยแล้ว โอเค มัน มันมีตังอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว มันเลยเสียเพิ่มแค่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู City Skyline อีกครั้งหนึ่ง นี่ คลิปนี้ตั้งใจที่จะมารีวิว ดี แอล ซี ไม่ใช่จะมาซื้อ <laughs> แต่ก็ซื้อไปแล้วนะ มันลดอยู่ทุกคนมันคุ้ม ดูสิก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นเพลง แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอลดครึ่งก่อนรอบหน้า รอบนี้มันลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้รอบหน้าลด ห้าสิบ แล้วเจอกัน โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่า นั่นแหละที่เล่าไปทั้งหมดนะคะว่าเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแนะนำอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ยังไงอย่าลืมเข้าไปดูใน City Skyline Wiki นะคะ แล้วก็ไปนั่งไล่ดูว่าอยากได้อะไร แล้วค่อยไปซื้ออันนั้นนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เสียตังค์ให้ดูเฉยเลย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ